กลัวทุกคนจะหลับกันหมดนะครับผมวันนี้ต้องเรียนทุกท่านนะครับว่า นี่เป็นเวทีแรกจริงๆนะครับที่ผมมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้แน่นอนครับเรามีท่านหัวหน้า จุลพันธ์นะครับผมแล้วก็ ผู้สมัครสสทุกท่านนะครับผมวันนี้ของเรานะครับในทุกเขตนะครับผม สำหรับ สิ่งที่ อยากจะพูดคุยกับพี่น้องนะครับมีท่านอนุชานะครับผมแล้วก็ท่านอดีตรัฐมนตรี จักรพงศ์นะครับอันนี้มาร่วมกันกับพวกเรานะครับ สิ่งที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องว่า ทำไมถึงเลือกมาก่อนที่จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ สุพรรณบุรีเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ของประเทศมาโดยตลอด และเป็นจังหวัดเก่าแก่ ที่เราอยากให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าสุพรรณบุรีวันนี้เปลี่ยนได้ ประเทศไทยเปลี่ยนได้แน่นอนครับ สุพรรณบุรีมีดีอยู่แล้วของตัวเอง แต่จะดีกว่าไหมวันนี้ถ้ามีคนเข้าใจ สุพรรณบุรีในสายตาของคนสุพรรณ ในสายตาของพี่น้องประชาชนและเรามองผ่านเลนเดียวกันดีไหมครับ คราวนี้ทุกคนอยากจะรู้แล้วว่า มายืนทำอะไรแล้วมีนโยบายอะไรไหมนะฮะ เราใช้เวลาพอสมควร ตั้งแต่มาสุพรรณบุรีเราแวะดู น้ำ ในโซนอยุธยา ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตั้งแต่พรรคไทยรักไทยสมัยก่อน ยาวมาจนถึง พรรคที่ โดนยุบไปหลายพรรคนะครับ เรามีโครงการบริหารจัดการน้ำ เสียดายว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะทำ แต่ในขณะเดียวกันแผนทุกอย่าง ยังมีอยู่ สิ่งที่เราต้องทำก่อนอย่างแรก เราจะมองพี่น้องประชาชนวันนี้ แต่ละคนเชื่อไหมครับว่าผมเดินทางไปต่างประเทศทุกประเทศ ทุกคนพูดถึงประเทศไทย ในแง่ดีว่า สิ่งที่ประเทศไทย ล้ำหน้า และดีกว่าคนอื่น ก็คือการเป็นคนไทยหัวใจประเทศไทยครับ ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะอะไรครับ การสนับสนุนพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะรากหญ้า คำแรกที่แสดงวิสัยทัศน์ผมพูดถึงเรื่องของเกษตรกรขึ้นมาก่อน เรื่องนี้สำคัญเพราะว่า คนเห็นหน้าผมเนี่ย นั่งนึกถึงวงจรไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ขึ้นมาเลย ใช่ไหมฮะ แน่นอนว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งแต่เป็นส่วน ที่อยู่หลังบ้าน ที่เราอยากจะ เป็นคนทำและให้รัฐบาลเป็นคนทำแต่พี่น้องประชาชนเกษตรกรเดินไปข้างหน้าได้เลยโดยเราจะบังหลังให้ครับ ไม่มีการโดนแทงข้างหลังแน่นอนถ้ามียศชนันและจุลพันธ์อยู่นะครับ เพราะถ้าโดนจะโดนท่านจุลพันธ์ก่อนครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับต่อนะฮะ อย่างแรกเลยคือเรื่องเกี่ยวกับ ราคา สิ่งที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับราคาเมื่อกี้เราสะท้อนนะฮะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเมื่อกี้มานั่งฟังแล้วมาพูดนะฮะ มีลิสต์อยู่ประมาณสัก 5-6 หน้าเมื่อกี้ย่อมาแล้วเหลือ1หน้านะฮะ แต่พอฟังพี่น้องประชาชนก็มีความรู้สึกมั่นใจว่านโยบายเราน่าจะสามารถทำได้ มีเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนแน่นอนครับเราจะพยายามดันราคา ข้าวขาว ไปถึง 10,000 บาทครับ ข้าวหอมมะลิจะทำเต็มที่จากกลไกเพื่อดันราคาขึ้นไปถึง 15,000 บาทครับ ทีนี้กลไกเรื่องนี้ ไม่ยั่งยืนนะฮะต้องเรียนนะครับว่านี่คือเป้าที่เราจะดันเพดานให้ขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันต้นทุนพี่น้องเกษตรกรทั้งเรื่องปุ๋ย เรื่องพันธุ์ต่างๆเรื่องที่อยู่ค่าใช้จ่ายต่างๆสูงขึ้น พรรคเพื่อไทยโดยท่าน ปลัดประยูรนะครับ ก็ช่วยกับพวกเราในการคิดนโยบายตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมา ท่านคุยกับเราหลายอย่างว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไปวางที่ราคาเนี่ยเกิดสักพักหนึ่งมันไม่สามารถที่จะ ดูแลเรื่องต้นทุนได้ก็จะเกิดปัญหา นโยบายของเรารอบนี้จึงเป็นการประกันกำไร 30% ให้พี่น้องเกษตรกรครับ อย่างน้อยกำไรแน่นอนมีเงินในกระเป๋านะฮะ ทุกคนฮะค่าใช้จ่ายรายจ่ายเนี่ยโดยธรรมชาติของเรา เราจะมองงี้ว่า สินค้าแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยขึ้นราคา ร้านอาหารหรูๆขึ้นราคาเนี่ย ไม่มีใครว่าเลยนะฮะ แต่พอวันนี้อาหารขึ้นราคาสักนิดหนึ่งเนี่ย ทุกคนเดือดร้อน แน่นอนครับถ้าเกิดดูต้นทางในการผลิต ของสิ่งพวกนี้ แน่นอนว่าสิ่งที่เป็นของสิ้นเปลืองเนี่ยบางครั้งแล้ว คนที่ผลิตเนี่ยก็จะเป็นคนอีกระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นกระดูกสันหลัง และคนที่พร้อมจะมาขับเคลื่อน เกี่ยวกับเรื่องของอาหารก็คือพี่น้องเกษตรกรของเรา ดังนั้นพอเราไปควบคุมเรื่องของปัจจัย4ซึ่งเป็นความต้องการของทุกคน ก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ลดลง นี่จึงเป็นที่มาของเรื่องเกี่ยวกับการประกันกำไรเพื่อให้พี่น้องสามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งครับ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรื่องของเกษตร เราก็ยังมีเกี่ยวกับการจัดการเรื่องการผลิต การแปรรูปต่างๆ การส่งเสริมเรื่องของวิสาหกิจชุมชน การทำกองทุนต่างๆ เพื่อให้พี่น้องสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ เอาพลังจากภาครัฐลงมาให้ท้องถิ่น นี่คือแนวทางหลักการคืนอำนาจให้กับประชาชนครับ สุพรรณบุรีไม่ได้มีดีแค่เกษตรอย่างเดียว มีดีเรื่องของการแปรรูปและก็มีเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งพี่น้องหลายคน รับจ้างทำงานต่างๆ หากมีคนเข้ามาท่องเที่ยวที่สุพรรณบุรี หากมีคนที่หาโอกาสใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา หากการคมนาคมขนส่งสะดวก การที่เราจะขนส่งสินค้าเกษตร การที่เราจะมีลูกค้าเดินทางเข้ามาในสุพรรณบุรี นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทาง และทำให้สุพรรณบุรีวันนี้ เราจะต้องหลุดพ้นจากความยากจนไปด้วยกันครับ ผมพูดภาพรวมใหญ่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา เรื่องเกี่ยวกับพันธุ์พืช เรื่องเกี่ยวกับดิน เรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์ต่างๆ ต้องทำให้เป็นระบบ แต่ตรงนี้พี่น้องประชาชน ให้ผมทำงานครับ ตรงนี้พี่น้องไม่ต้องช่วยผมครับ ผมก็จะช่วยกันกับทีมงานหลังบ้าน ทำเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเต็มรูปแบบ เราต้องเข้าถึงเรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรการเกษตร เพื่อเราสามารถที่จะทำอะไรได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันก็เปิดรับวิทยาการสมัยใหม่เข้ามา สิ่งที่เพิ่งพูดคุยกับพี่น้องประชาชนก็คือว่า เรื่องของข้าวเรื่องของราคาสินค้าเกษตรในบางครั้งแล้ว ไม่ได้อยู่ในมือแค่ประเทศไทยประเทศเดียว เพราะมีหลายประเทศณปัจจุบันก็มีการผลิตขึ้นมา ในขั้นแนวหน้าเช่นกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของนโยบายภาพรวม ที่พวกเราต้องดูแลในภาพรวมเจรจาไม่ให้เกิดสินค้าตรงนี้มากขึ้น กลไกตรงนี้จะทำให้เราสามารถที่จะคงราคาได้ และเพิ่มราคาขึ้นไปตามกลไกของการตลาด พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ สุพรรณบุรีครั้งนี้ หลายคนมองว่าเป็นจุดเปลี่ยน พรรคเพื่อไทย ครั้งนี้ เราคัดเลือกผู้สมัครสส ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มี คุณภาพทั้งสิ้นนะครับ ผู้สมัครสส ท่านแรกนะครับท่านประยูรนะครับ ท่านประยูรเป็นคนช่วยคิดนโยบายต่างๆ ขึ้นมาให้กับพวกเรา ด้วยความภาคภูมิใจว่าวันนี้คนที่ลงสส เขตหนึ่งของสุพรรณบุรี คือหนึ่งในมันสมองของพรรคเพื่อไทยครับ ท่านชัยพรนะครับเมื่อกี้ฟังฝีไม้ลายมือท่านปราศัยนะครับ ผมนี่เงียบไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าท่านเป็น ผู้ที่ประสบปัญหามาก่อน และมองในสายตาเดียวกับพี่น้องประชาชนนะครับท่านต่อสู้มากับพรรคเป็นเวลา ยาวนานนะครับเราคัดเลือกคนที่ดีที่สุดที่จะเข้ามาให้กับพี่น้องเขต2เช่นกันนะครับตบมือให้ท่านชัยพรนะครับ ท่านคุณธิดานะครับ สไตล์เดียวกับผมนะครับเป็นอาจารย์มาจากเกษตรกำแพงแสนนะครับ ท่านเป็นคน มองสายตาทุกคนนะครับในการให้โอกาส และเข้าใจจริงๆกับคนที่จะมาเป็นหลังบ้านเพื่อขับดันจริงๆในด้านเกี่ยวกับทางด้านของ วิทยาการใหม่ๆรวมถึงให้โอกาสทางการศึกษากับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ท่านคุณธิดานะครับเขต3นะครับ เรายังมีท่านสสเขต4และเขต5นะครับซึ่งจะตามเข้ามานะครับณโอกาสนี้นะครับผมขอใช้ช่วงสุดท้ายพูดถึง ประเทศไทยนิดนึงนะครับ ประเทศไทยเราเคยเจอกับปัญหาวิกฤตนี้มาแล้วในช่วงของปี 40 ซึ่งในปี 40 เป็นปีที่เศรษฐกิจโลกยังดีอยู่ การแก้ไขปัญหาสามารถทำได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่รากหญ้า ซึ่งวันนั้นก็มีพรรคการเมืองหนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วช่วยปลดหนี้ IMF ทำให้ประชาชนกินดีอยู่ดี ทุกท่านยังจำพรรคไทยรักไทยได้ไหมครับ วันนี้เรามี ขุนพลของพรรคไทยรักไทย กลับมาช่วยกับเรา หลายท่านนะครับ วันนี้มีท่าน อนุชาเป็นพี่เลี้ยงของเรา และช่วย เตือนทุกอย่างที่เรามีความจำเป็นต้องทำและเราเคยทำมาในอดีต ท่านจุลพันธ์ท่านหัวหน้า ท่านอนุสรณ์ ทุกคน มายืนที่นี่ เพื่อที่จะเป็นพยานว่าวันนี้ ความรู้องค์ความรู้ต่างๆที่ไทยรักไทยเคยมีมา ไม่สูญเปล่า วันนี้ปี 68 ปัญหานั้นยิ่งใหญ่กว่าเดิมเยอะ มีปัญหาเรื่องสภาพภูมิอากาศ ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของโลก ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหามลพิษ ปัญหาอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นมาพร้อมกัน ปัญหาจากต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จำเป็นต้องใช้คนมีประสบการณ์ และตอนนี้ทุกคนมารวมอยู่ในพรรคเพื่อไทยแล้วครับ เราจะทำให้พี่น้อง